สวัสดีครับฮานอยวันที่ 11 พฤศจิกายนนะครับล่าง 4 น้อย 6 นะครับ วิ่ง 6 นะครับรอง 4 นะครับ ล่าง 6 นะครับรอง 4 ถ้าชอบก็64 นะครับ 64 ล่าง ต่อนะครับฮานอยวันที่ 11 นะครับ เจาะ 21 24 27 นะครับ ก็ตัวชอบก็ 21 24 นะครับ ถัดมาก็จะเป็น0นะครับวันนี้น่าจะมี0อยู่นะครับ เน้นเจาะ 4010 นะครับ ใครชอบ 4010 ก็ตามเลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็น9นะครับ ตัวที่เด่น9 94 97 91 ตัวเดียว 94 นะครับ ถัดมาก็จะเป็นเบิ้ลนะครับ 44 นะครับ 44 11 99 นะครับ โอเคนะครับ วันนี้เบิ้ลนะครับ 44 นะครับ ตัวที่เจาะก็จะมีที่ชอบ 44 94 แล้วก็ 2421 นะครับฮานอย11 ขอโชคดีนะครับ